สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมช่างแบงค์ DIY นะครับก่อนอื่นนะครับต้องขอเป็นกำลังใจนะครับให้ทุกท่านผ่านพ้นวิกฤตนี้นะครับไปด้วยกันวันนี้ผมก็ได้รับข่าวนะครับว่า จังหวัดผมนะครับก็เป็นจังหวัดที่เป็นพื้นที่คุมเข้มนะครับระดับสีแดงในห้าประมาณห้าสิบสามจังหวัดก็ต้องโอ้โหระวังเนื้อระวังตัวนะครับบุคคลภายในบ้านลูกหลานต่างๆนะครับการใช้ชีวิตก็คือต้องระวังมากขึ้นนะครับแต่นะครับก็ยังมีอีกประมาณสิบกว่าจังหวัดนะครับที่เป็นการคุมเข้มสูงสุดก็ผมขอนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันโอเคครับวันนี้ผมจะมาพาเพื่อนๆนะครับทำอุปกรณ์งานไม้นะครับเจ๋งๆอุปกรณ์ตัวเนี้ยมันมีอยู่แล้วแหละในท้องตลาดนะครับแต่ว่าเราสามารถทำเองได้ง่ายๆนะครับราคาหลักสิบนะครับถ้าซื้อเข้ามันก็คงหลักร้อยอ่ะแล้วแต่วัสดุนะอาจจะสามร้อย ห้าร้อย แปดร้อยนะครับหรือเป็นพันก็มีนะที่ผมเคยเห็นนะครับผมแต่ตัวเนี้ยเรามา DIY เองง่ายๆนะครับแล้วก็วัสดุที่ผมจะใช้นะครับในคลิปวิดีโอนี้สามารถหาซื้อได้ทั่วไปนะครับตามร้านอะไหล่อิเล็กทรอนิกส์อะไหล่ตู้เย็นอะไหล่พัดลมมีขายแน่นอนเอาละมันจะเป็นอะไรนั้นนะครับรบกวนติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้ให้จบด้วยนะครับไปไปเริ่มกันเลย โอเคนะครับอุปกรณ์ทั้งหมดก็อยู่ตรงหน้าเพื่อนๆแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับหาซื้อได้อย่างที่ผมบอกก่อนหน้านี้ครับตามร้านอิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปนะครับมัน ใช้อุปกรณ์ไม่เยอะนะครับก็จะใช้แผ่นเหล็กนะครับตัวเนี้ยที่เขาเจาะรูมาแล้วนะครับผมไม่ทราบว่าเขาชื่ออะไรนะตัวนี้นะแต่ผมใช้ประโยชน์มาค่อนข้างเยอะเลยนะเพราะว่ามันจะเป็นเส้นยาวๆนะครับแล้วมันตัดได้เห็นไหมแต่ข้อดีของเขาคือเขาเจาะรูมาให้ค่อนข้างจะแม่นนะครับเสร็จแล้วลูกปืนนะครับสี่ตัวลูกปืนขนาดไหนเหรอนะครับก็คือขนาดเกลียวแปดมิลนะครับผมนะฮะเกลียวแปดมิลก็คือใส่กับเกลียวแปดมิลได้นะครับเพราะว่าเจ้าเกลียวแปดมิลเนี่ยนะครับมันจะเข้ากับรูนี้พอดีเป๊ะเลยนะครับลูกปืน นะครับสี่ตัวน็อตตัวผู้ นะครับ สองตัวนะครับเป็นเกลียวแปดมิลนะครับน็อตตัวเมียสี่ตัวนะครับตัวผู้สองตัวเมียสี่นะครับ ในส่วนของน็อตตัวผู้เนี่ยจะเอาพอดีกับลูกปืนก็ได้นะครับผมแล้วก็เหลือแค่ให้เกลียวเขาขันมาได้นะครับแต่ว่าส่วนตัวผมเอายาวเลยนะครับผมเพราะว่าที่บ้านผมมีน็อตตัวยาวตัวนี้แล้วก็มันเพิ่มระยะในอุปกรณ์ของเราได้นะครับ โอเคนะครับในส่วนของขั้นตอนการประกอบก็ง่ายมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับตัวนี้นะครับเป็นเหล็ก นะที่มีรู ก็ ให้ร้อยน็อตนะครับตัวผู้เข้าไปเลยนะครับรูที่เป็นวงกลมด้านบนสุดนะครับในส่วนนี้มันเหลือไว้ไม่เป็นไรนะครับผม แล้วก็ใส่น็อตตัวเมียนะครับเข้าไป ตัวนี้นะครับจะใช้เป็นประแจเบอร์สิบสองครับ อ่าขันเข้าไปเสร็จแล้วมาสังเกตที่รูนะครับผมจะเว้นมาจนถึงนี่เลยนะครับผมนี่ ให้เหลือรูวงกลมตรงกลางไว้นะครับ นะ ใส่น็อตตัว เมียลงไปนะครับก่อนเลยนะครับเพราะว่าผมลองใส่ลูกปืนไปเลยนะครับลูกปืนมันไม่หมุนนะครับก็คือเราต้องลองด้วยน็อตตัวเมียก่อนนะครับเสร็จแล้วใส่ลูกปืนลงไปนะครับ เสร็จแล้วขันน็อตตัวเมียลงไปอีกนะครับให้มันล็อกลูกปืนไว้นะครับไม่ให้หลุดเลยนะครับ พอจะเดาออกกันหรือยังครับว่าเจ้าตัวเนี้ยคือตัวอะไรนะครับ นี่นะครับลักษณะนี้ อ่านะครับก็ขันไปพอประมาณนะครับเพื่อนๆจะได้ลักษณะนี้นี่ลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับเกือบเสร็จแล้วนะครับเกือบเสร็จแล้วลูกปืนก็จะหมุนได้ด้วยนะครับดอกสว่านเบอร์แปดนะครับผม คว่ำนะครับลงนะครับลักษณะนี้ เอาลูกปืนมาเรียงไว้ครับ เสร็จแล้วนะครับเอาที่ด้ามเนี่ยของดอกสว่านนะครับใส่ลงไปนะครับ ให้มันแน่นนะครับก็คือลูกปืนอ่ะไม่ดิ้นไปไหนแล้ว เพื่อนๆจะได้ลักษณะนี้ครับโอเคเดี๋ยวเราไปเชื่อมกันนะครับผมก็คือเชื่อมลูกปืนติดกับตัวแผ่นเหล็กนี้นะครับผมให้มันแน่น นะครับหรือท่านใดไม่เชื่อมอาจจะใช้กาวอีพ็อกซี่ซีเมนต์เหล็กได้หมดเลยนะครับแตะลงไปเลยนะครับแต่ส่วนตัวผมเชื่อมเอาเดี๋ยวเชื่อมเสร็จแล้วมาดูกันนะครับว่ามันใช้งานกันยังไงนะครับเชื่อมเสร็จคือเสร็จเลยนะครับผมเจ้าตัวนี้ครับไป โอเคนะครับตอนนี้ก็เชื่อมออกมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ทำความเย็นด้วยน้ำนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาดอกสว่านออกนะครับนี่นะฮะเมื่อเราเอาดอกสว่านออกนะครับเราจะได้ชิ้นงานลักษณะนี้นะครับตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยพร้อมใช้งานแล้วครับมันใช้งานยังไงอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผมมาเลยเฉลยนะครับตัวนี้ก็คือตัว มาร์กเจาะนะครับ ที่ขนาดเบอร์แปดหรือจะมาร์กขีดเส้นสำหรับไม้นะครับที่มีความหนานะครับที่อยู่ในระดับลูกปืนนี้หรือนอกจากลูกปืนนี้นะครับผมสามารถขยายให้กว้างกว่านี้ได้นะครับแล้วแต่ท่านใดจะนำไปประยุกต์ใช้งานมันใช้งานยังไงนะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวแบ่งครึ่งไม้นะครับโดยอัตโนมัติก่อนเจาะนะครับท่านสามารถวัด ความลึกของรูที่เราจะเจาะได้นะครับเพราะว่ามันจะได้ match กับเดือยไม้นะครับเพราะว่าบางทีเราถ้าเราจอยไม้เนี่ยเราจะต้องแบ่งครึ่งครับว่าเดือยไม้เนี่ยยาวประมาณเท่าไหร่นะครับแล้วก็ตั้งดอกสว่านไว้ให้เหมาะสมนะครับมันจะมีตัวล็อกที่เป็นห่วงเข้าไปคล้ายๆกับเจ้าตัวนี้แหละนะครับลูกปืนนี่แหละแต่ว่ามันจะมีรูแล้วก็ขันตัวหนอนหกเหลี่ยมลงไปล็อกนะครับหรือใช้เทคนิคบ้านๆนะครับก็คือใช้เทปกาวนะครับเทปกาวพันนะครับล็อกไว้นะครับก็พอเทปกาวมาถึงรูก็พอนะครับแค่นั้นเองนะก็ง่ายดีนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเจาะไม้กันเลยครับผมไปเลย ดูนะวิธีใช้นะครับสมมติว่าผมจะเจาะตรงนี้แล้วกันเนี่ยผมผมขีดมา ได้ผมจะเจาะตรงนี้นะครับ ที่เส้นนี้นะครับผมก็แค่ถ่ายเส้นนี้ลงมานะครับ อ่า ผมจะเจาะตรงนี้แหละ นะผมก็ใช้เจ้าตัวเนี้ยทาบลงไปเลยนะครับผมเสร็จแล้วก็วิ่งไปหาเส้นนะครับเนี่ยฮะแล้วก็บิดนะครับให้ลูกปืนนะครับหรือน็อตเนี่ยครับมันแนบกับไม้ทั้งสองฝั่งนะครับเสร็จแล้วก็เจาะนะครับผม นำสว่านเจาะลงไปได้เลยนะครับ นี่นะครับ ตามที่ท่านล็อกไว้ได้เลยเห็นไหม นะครับ จะได้รูที่ตรงกลางเส้นพอดีเลยนะดูนะฮะนี่ฮะรูใส่เดือยนะครับนี่นะครับคือประโยชน์ของเขานะครับนี่เลยนะครับก็คือรูที่มันจะแบ่งครึ่งตรงกลางอัตโนมัตินะครับเดี๋ยวเรามาลองวัดดูซิ ตัวนี้นะครับผมชนที่เดือยไม้นะครับ ข้างขวามือของผมจะอยู่ที่ สิบเอ็ดมิลลิเมตรนะครับโดยประมาณนะครับมาดูข้างซ้ายนะครับข้างซ้ายนะครับก็ได้ประมาณ สิบเอ็ดมิลลิเมตรเท่ากันนะครับก็ถือว่าพอดีแล้วล่ะตรงกลางแหละถ้ามันเหลื่อมล้ำนิดหน่อยเดี๋ยวเราก็ปรับผิวอีกทีนะครับผมนี่คือประโยชน์ของเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้นะครับถ้าท่านใดเป็นสายงานไม้นะครับจะรู้ดีนะครับว่าเจ้าตัวเนี้ยมันมีขายอยู่แล้วนะครับแต่มันราคาก็ก็หลักร้อยแต่อันนี้เรา DIY หลักสิบนะครับเหล็กสิบบาทนะครับเหล็กเส้นเนี่ยสิบห้าบาทนะครับลูกปืนตัวละสิบบาทนะครับหรือสิบห้าบาทแล้วแต่พื้นที่นะสี่ตัวนะครับก็ตีไปหกสิบบาทเจ็ดสิบบาทน็อตสองตัวนะครับตัวละห้าบาทหรือสิบบาทอ่ะตีไปสิบบาทก็ประมาณเกือบร้อยหนึ่งพอดีนะครับอันนี้ตีแบบแพงๆเลยนะท่านได้เจ้าตัวนี้แล้ว นะครับผมใช้ขีดยังไงนะครับก็นี่นะครับเดี๋ยวสอนไปแล้วก็ เดินเดินเอาครับเนี่ยใช้ใช้เขาเรียกไงใช้ลูกปืนเดินเอานะครับ อ่ะมันก็ขีดแบ่งครึ่งเส้นกลางนี้ได้แล้วนะครับผมโอเคนะครับต้องขอจบคลิป DIY อุปกรณ์งานไม้นะครับอีกหนึ่งชิ้นไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับยังมีงาน DIY นะครับงานไม้นะครับเจ๋งๆหรือรีวิวเครื่องมือเจ๋งๆอีกนะครับรบกวนกดปุ่มติดตามแล้วรอรับชมได้เลยนะครับ สวัสดีครับ